นิทานเรื่อง สุนัขจิ้งจอกกับลา สุนัขจิ้งจอกกับลาเป็นเพื่อนรักกัน วันหนึ่ง สุนัขจิ้งจอกเดินหลงเข้าไปในถ้ำของสิงโต มันรู้ว่าสิงโตจะต้องจับมันกินเป็นอาหารแน่ๆ สุนัขจิ้งจอก จึงกล่าวอ้อนวอนกับสิงโตว่า ได้โปรด อย่ากินข้าเลย ถ้าท่านไว้ชีวิตข้า ข้าจะนำลาอ้วนเนื้อแน่นมาให้ท่านเป็นอาหาร เมื่อสิงโตได้ยินข้อเสนอเช่นนั้น จึงปล่อยสุนัขจิ้งจอกกลับไป หลังจากนั้นสุนัขจิ้งจอก จึงพาลากลับมาให้สิงโตตามสัญญา เมื่อทั้งสุนัขจิ้งจอกและลามาถึง สิงโตจึงพูดกับทั้งสองไปว่า เจ้าลาโง่เอ๋ย สหายของเจ้า ช่างรักษาคำสัญญานัก แต่โชคร้ายสำหรับเจ้าเสียจริง ที่คำสัญญาของมัน กลับเป็นสิ่งหลอกลวง เจ้ามาที่นี่ เพื่อเป็นอาหารของข้า เมื่อพูดจบ สิงโตจึงกระโจนเข้าไปขย้ำคอของลา และสุนัขจิ้งจอกทันที นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า มิตรไม่ดีอาจนำพาเราไปสู่หายนะได้ นิทานเรื่องสุนัขกับลูกๆและคนเลี้ยงแกะ วันหนึ่ง แม่สุนัขใกล้คลอด เดินมาถึงคอกแกะ เพื่อขอร้องให้คนเลี้ยงแกะ แบ่งพื้นที่ว่างเล็กน้อย ให้มันคลอดลูก ด้วยความสงสาร คนเลี้ยงแกะก็ยินยอม โดยเขาได้แบ่งพื้นที่ข้างๆคอกแกะ ให้สุนัขใช้สำหรับคลอดลูก ต่อมาเมื่อแม่สุนัขคลอดลูกแล้ว มันก็ขออยู่ต่อ เพื่อเลี้ยงลูกของมันให้เติบโต คนเลี้ยงแกะ ก็ยินยอมอีกครั้ง เวลาผ่านไป จนกระทั่งลูกๆของมันโตเต็มวัย แม่สุนัข จึงบอกให้ลูกๆของมันทั้งหมด ไล่แกะทุกตัวออกจากคอก และยึดคอกไว้ เป็นบ้านของมัน และลูกๆเสียเอง เหล่าแกะและคนเลี้ยงแกะ ต่างหวาดกลัวสุนัข จึงพากันออกไปจากคอก เพื่อหาที่อยู่ใหม่ และต้องปล่อยให้สุนัขและลูกของมัน อาศัยอยู่ในคอกอย่างสุขสบาย นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า จงอย่าให้ความเมตตากับคนชั่วร้าย